โลกขนาดสงครามนี่เอาดอทมาขับ
เควิ่งทางลูกรังหน่อยนะ หักซ้ายออกไปเลยถ้าเจอ
เนี่ยเจียป่ะเจียป่ะ
เราวิ่งไปตามถนนมัน
เอาวะ
ใจนี่
จะมีดอทจะมีดอทขับนี่ต้องระดับนายพลนายพันนั่นแหละ
<laughs>
เนี่ยเราก็มีแต่นายพลทั้งนั้นลองดูชุดดิ ชุดคนขับเราเลย
ชุดอย่างกูเนี่ยนะนายพล
ไอ้ชุดคนขับไงนายพลนายพลขับรถ
เฮ้ยเฮียไอ้สัตว์จะเข้าป่าแล้วจะเข้าป่าแล้ว
เฮ้ยวาบวาบวาบ
มันว้าไปเหี้ย
มันไปไวไปหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางก่อน
ตรงไปเลี้ยวตามทางไหม
ไปบอกเองไอ้เหี้ย
ไป
เออบอกกูด้วย
ตามทางไหม
มึงเจอถ้ามึงเจอเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวอะ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า
ซ้ายแรก ซ้ายแรก
Yes ซ้ายนี่แหละไปไปไป
นี่เหรอ
เออเออ
โอเค
ตรงไหม
มึงจะไปให้มึงจะให้มันไปเส้นไหนเนี่ย
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
โอ้โห
มันก็ต้องไปซ้ายอีกอยู่ดี
เปิดน้ำเหี้ยเลย
อืม เปิดประตูเล่นน้ำเหี้ยอะไรวะ
โชว์โชว์ไอ้สัส
เลี้ยวซ้ายไหม
ซ้าย
ลัดไม่ได้นะลัดไม่ได้นะ
โอ้ยเหี้ยมันภูเขาอย่างนั้นเลยนะมันไปทางไหนได้เนี่ย
เออตามทางไป
ตามถนนไป
กูว่าต้องจอดรถวิ่งว่ะ
ไม่ไม่
ไม่มันมึงต้องไปข้ามข้างล่างนู่นเลยเห็นไหม
ไปตามถนนได้อยู่
โหนู่นเลยนะ
เออ
ถอนเกียร์ดิเค
โวยอ้อมชิบหายเลยปกติมึงวิ่งมาแค่ตรงนี้แล้วมึงจอดรถวิ่งไปก็ได้นะ เอ้ยแต่มันต้องไปเส้นใหญ่แล้วมันไปต่อเส้นบนได้นี่หว่า
ก็ใช่ไงมันขึ้นไปนู่นได้
เคลองเปิดเปิดไฟหน้าดิ
ขึ้นไปนู่นได้เลย
เคเปิดไฟหน้าดูดิ
กูว่าเราอะขี่เลยมาถึงนี่เนี่ยไอ้เหี้ยเลี้ยวตรงนู้นก็ได้ ไอ้สัตว์เส้นล่างเนี่ยมึงขี่อ้อมขึ้นมาเนี่ย
ก็อยู่ก็อยู่ตอนเบสล่างอ่ะ
เออ
ก็อยู่ตอนเบสล่างกูบอกให้ตรงมา
<laughs> ขี่อ้อมมาข้างบนแล้วก็อ้อมกลับ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
มีมีเปิดกระจกปะวะเที่ยวป่า
ถ้าไปถ้าเราตรงมาจากเบสแรกที่เราผ่านเราจะผ่าน
ไหนอ่ะ
ใช่เลี้ยว
นี่เหรอ
อีกเบส
ซ้ายมา
ตามทางไปตามทางไป
เราจะเราจะผ่านอีกเบสหนึ่งนะเว้ย
เออเนี่ย
เออดิ
ใช่
สองเบส
เราก็ไปอีเบสนั้นได้นะ
เบสบนใหญ่นู่นเลยนะ
ได้
เบสล่างเนี่ยไปผ่านเบสล่างแล้วก็เฉียวขึ้นมางี้ได้ ไปปะล่ะ
<laughs> มึงถามว่าเราขับได้ไหวหรือเปล่า
แล้วมึงดูสภาพไอ้เหี้ยเบส
เคไอเคกด L ดิเค
มึงดูเบสนั้นอยู่แค่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยเลี้ยวนู่นโค้งมานู่นชิบหายเลี้ยวกลับมาที่เดิม
เออก็บอกให้ตรงไปแล้วก็ขึ้นทางนู้นแวะเบสนู้นเออเข้าไปนู้นเออ
ก็บอกให้ตรงไอ้เกมเลี้ยวขึ้นมา
ไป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 ตรงไป ตรงไป
เคกดตัว L ดิ
ตรงไป
น้ำมันมีเป็นล้าน
ซ้ายข้างหน้า เนี่ยเออซ้ายนี่เส้นขาวเนี่ยเลี้ยวไปเลย
นี่เหรอ
ถนนขาดด้วยเนี่ย
ตรงไปยาวๆตามทางไป
โอ้ยเบสมันผ่านเมืองไอ้นี่หว่า ไม่ต้องไปก็ได้นะเลี้ยวขวาเลย
อืม
ตรงมาเรื่อยๆตามทางมาเลย มันจะไม่มีทางอยู่แล้วนะไอ้เหี้ย
ขวาขวาขวา เออไป
เฮ
เอ้ย
เฮ้
้ย
เอ้ย
ยอย่าอย่าหม้อน้ำแตกไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ยยังยังยังไม่ชน
ไอ้เหี้ยบอกกระทันหันไอ้สัตว์
ยังไม่
navigator คนอื่นไม่ทำงานเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูดูแล้วมันงงว่ะ
ไม่งงไม่งงตรงไป
ตรงไปตรงไปตรงไป
เหี้ยจากสามกิโลขี่ไปขี่มาก็อยู่สามกิโลเหมือนเดิม
ยังใหญ่ใหญ่
มึงย้อนกลับลงมาไอ้สัส
ตอนแรกอะ ตอนแรกก็เหลือพันเดียวแล้ว แต่ไปไม่ได้
ไหน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ถูกไหม
อ่ะอ่ะถูก
ถูกถูก
เออ
ถูกถูก
ถูกถูก
ถูกแล้ว
ต่อไปก็ขวานะ
ไปที
ไปอีกไปอีก <chuckles>
มันจะไม่มีทางเอาเลยนะ
<laughs>
มีในแมปมันมีเหี้ยเป็นทางลูกรัง
พาเข้าป่าไอ้เหี้ย เป็นทางป่างี้แหละ
เออทางลูกรัง
ไปเรื่อยไปเรื่อยยังยังยังจะขวาแล้ว
ขวาหน้านะ
ขวาหน้าน่ะ
ไปทีนี้ก็ตามทางยาว
เอ้ยไม้ซุงไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหมาป่าไอ้สัตว์
ๆไหน
ไหนอะ
ล่าสัตว์ได้นะ
เฮ้ย
เอ้ยมันทะลุเว้ย
<laughs>
<chuckles> ถ้ามึงไม่ทะลุมึงก็ชนแล้วนะไอ้เหี้ย
พุ่มพุ่มทะลุได้แต่พุ่มสูงอย่าไอ้สัตว์
ไหนหมาป่าวะ
เมื่อกี้มึงเห็นไม้ซุงไหม
เออมันเหมือนกั้นเหมือนกั้นไว้เลย
เห็นดิไอ้เหี้ย ไม่เป็นคนดักไอ้สัส
เหมือนมีคนดักใช่
ตายเลยนะไอ้เหี้ยถ้าดักอย่างเงี้ย
ปล่อยรถไหลนะ
โอเค
ขับไปเลยขับไปเลย
ถ้าเป็นอาม่านี่กูลงเขาไปแล้วจริงๆไอ้สัส
ลงไปเลย
อืมกูโดดไปแล้วไอ้เหี้ย โดดทะลุป่าไปแล้วเนี่ยรถกูเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ขับง่ายเลยนะเว้ยเนี่ย
ขับยากมันต้อง
เออ
ยาก
ใส่เกียร์
ขับยากมาก
ใส่เกียร์ปลดเกียร์อีกไอ้เหี้ย
ต้องเชงเกลีย
เสือเนี่ย
เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยชนอะไรอะ
ติดตอไม้ไอ้เค
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้
โอ้
ยพอไป
ชาร์จได้ป่ะน่ะ
รถดับเลย
ติดต่อไม้เหรอ
เออตอ
มึง
เออ
ไม้
เห็นไหมกูยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้
กูเปิดแมปอยู่เรียบร้อยรอพัง
ไม่เห็น
อะไรพังวะ
เรียบร้อยพัง เรียบร้อยหม้อน้ำแตกหัวเทียน
โอ้โหแตกหมดไอสัตว์ เนี่ยซ่อมได้ไหม
เอ้ยล้อไม่พังล้อไม่พัง
ทำให้พังอะ
หม้อน้ำ
หัวเทียนแบ้วไปอันหนึ่ง
ถอดใส่ได้ใส่ได้
หัวเทียน
แล้วก็อะไรเนี่ย
เอ้ยมีมีแค่หม้อน้ำกับหัวเทียนเอง
แต่
หัวเทียน
ไฟไม่จำเป็นเลย
ไม่ไม่จำเป็น
โอเค
เออ
หม้อ
มีไหม
มีหัวเทียนอยู่อะเปลี่ยนดิ
หม้อน้ำ
ใน
เปลี่ยน
แต่หม้อ
รถอะ
หัวเทียนดิ
น้ำไม่มีหม้อน้ำไม่ได้แบกมาไปไอ้
ไม่เป็นไรหม้อน้ำมันไม่ต้อง
ใส่หัวเทียนดิ
ไม่มีว่ะ
หัวเทียนในรถ
มีในรถมี
ใครเจ้าใครเจ้าของรถอ่ะ
ไอ้ไอ้
อ้าวบ้ามึงก็เปิดกันได้อะ
ใส่หัวเทียนเข้าไป
เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวยัง
เปลี่ยนแล้วไง มันยังไม่ใส่ไปเลย
ใส่แล้วใส่แล้ว
อ่าอ่าเนี่ยใส่แล้วลองตาร์ทดิตาร์ทดิ
ใส่แล้ว
ไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นเลยนะหัวตอเมื่อกี้มันบังหญ้าอยู่นะเว้ยนั่นน่ะมึงดูดิ
เกยตื้นอยู่ไง
เอาติดเฉย
หลบหลบหลบเดี๋ยวรถเหยียบตาย กูลงดีกว่า
ดันรถได้ไหมเนี่ย
ดันข้างหน้าดิ
หลบหลบหลบไอ้เหี้ยเสี่ยงเสี่ยงหลบ
เออเดี๋ยวตายไอ้เหี้ย
เฮ้
ไปแล้วได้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 
เออ
ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
เบรกเบรกเบรก
อ่า
ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
โชคดีหน่อยสัตว์
เดี๋ยวกูแดกยาก่อนกูไม่สบาย
ไปเดี๋ยวกูไปพังต่อ <chuckles> ปิดประตูให้กูด้วย <chuckles>
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยกูนึกว่าเกียร์ว่างไอ้สัส <chuckles>
อยู่แล้วกูแดกน้ำอ่ะ เออเดี๋ยวเครื่องพังใครเหยียบเครื่องเล่นมา
ไม่พังมันยังไม่แดงเลย หัวฉีดเหลืองเลยไอ้เหี้ยโอ้โฮรถนี่
อ้าวต้อง นี่มึงต้องให้มันพังก่อนใช่ไหมถึงจะไอ้นี่ได้นะ
รถรุ่นนี้ก็ ใช้หัวฉีดเสียด้วย ไปเบาๆเนาะ
เรื่อยๆเรื่อยๆ
เบาๆเบาๆไอ้สัตว์ ทีนี้ได้เดินแน่นอน
ฮะ
เกือบแล้วล่ะ
ควันขึ้นเรียบร้อยสัตว์
โอ้โห อะไรเนี่ย
ว่าน้ำไหม ใช่ไหม
เออหม้อน้ำไม่ต้องตกใจหม้อน้ำมันแตก
เครื่องจะพังไอ้เหี้ยเครื่องมันร้อน
หรือว่าเปิดฝากระโปรงไหม
ไปจอดจอดก่อนดิ พังแน่ไอ้เหี้ยขี่ได้ไม่นานดับเชื่อกูดิ
หายว่าลงไปเปิด
ถอดหม้อน้ำออก
<laughs> มันจะวิ่งได้ไหม
เฮ้ยอย่าถอดนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด เปิดฝากระโปรงมาเลยอย่างงี้เนี่ย
ฝาโปรงถอดไงวะ
กด F ค้างเลย เอ้ยร้อนร้อนร้อน
อ้าว
ร้อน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 
ร้อน
ไอ้เหี้ย
ไปเลยปล่อยเลยไปงี้เนี่ย
มึงเปิดไฟเออไฟหน้ารถไม่ไม่ได้นี่หว่าไม่มีไฟ
แตก
ไป กูว่าเครื่องพังแน่ไม่นานนะ
บอกทางด้วย
นี่แหละเกาะกำบังเผื่อมันยิงด้านหน้า
ใช่
ว่าชนตายห่าก่อนเลยละ
ว่ารถคันนี้เราจะไม่ได้กลับแล้ว
ทางไหน ทางไหนทางไหน
ตรงตามทางไปบอกทางเอง
เหี้ยเห็ดเกิด เฮ้ยเห็ดอีกแล้ว
ว้ายกูนึกว่าเหยียบซะแล้วไอ้สัตว์เมื่อกี้นี้
ตรงไปตรงไปตรงตรง ตรงไป ตรงตรงไม่ใช่ตรงดิ
เลี้ยวไปไหน
กูนึกว่ามันไม่ไม่มีทางไอ้เหี้ย
ลงไม้
มีมีปืน drop นะเว้ยในรถอย่างเงี้ย
มี
พวกเป็นล่าสัตว์อะ
ตรงเหรอ
ตรงไปดูตอด้วยนะ
ตรงตรง เราปิ้งไก่ <laughs> มันก็หาไก่มาวางหน้ากระโปรงนี่
เหี้ยควันมันเยอะควันมันเยอะกว่าเดิมมันเนี่ย
เออ
ไงเลี้ยวซ้ายนี่ไหม
<laughs> ไม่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  ตรงไป ตรงไปเออ ค่อยๆไปแล้วข้างหน้ามันจะมีทางเลี้ยวขวา
กูเรามาถึงเมืองนี้ได้ไงวะเนี่ย
ประมาณ ร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เราไปฟาร์มหม้อน้ำก่อนไหม เผื่อมี ดับ
ดาบ
กูว่าแล้วเครื่องพัง
ไป อ้าวรถหายแล้ว
ไม่หาย
โอ้ดีแล้วที่มึงไม่ขับรถมาไอ้สัตว์ดูทางเลย
ทางมันเหี้ยทางเนี้ย
เลาะเขา
เฮ้ยรถหาย